สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ มีโอกาสครับวันนี้ไม่ได้ทำภารกิจ ตอนเย็นครับวันนี้ก็3 โมงละพอดีเสร็จ จากงานก็เลยมาลอง หาปลาหมอครับ ลองนั่งตกปลาหมอดู ว่าจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า ก็เมื่อกี้ลองหย่อนไป 2-3 ไม้ครับ วันนี้ก็ตกเป็นสปิว ลองหย่อนไป 2-3 ไม้ละได้ปลาหมอมา 3-4 ตัวละก็ มาลุ้นกันดูครับ เมื่อกี้ก็เห็นปลาตะเพียนขึ้นไม่รู้ว่าจะ มีปลาตะเพียนด้วยหรือเปล่า ก็มาลุ้นกันดูครับ ตกสปิวครับตกสปิววันนี้ น้ำประมาณครึ่งเมตรนะครับน้ำลึกประมาณครึ่งเมตร ก็เลยไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าก็เลยลองหย่อนดูครับ ก็เมื่อกี้ได้ปลาหมอมา ฮึบโอ้ย มีตอดเรื่อยๆครับ ตอดเรื่อยๆก็เลย ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับก็นี่ก็นั่งแบบง่ายๆครับมีเวลาน้อยครับตอนนี้ก็4 โมงนะครับ4 โมงแล้วเลิกงาน เลิกอะไรนะเลิกภารกิจ ก็เลยมาลองนั่งดู เผื่อได้กับข้าวเย็น เสร็จภารกิจคลองน้อยๆครับคลอง น้อยๆอยู่แถวพนัสนิคมครับ แถวบ้านใกล้บ้าน ก็เลยมาลองหย่อนๆดู ตกเป็นสปิวครับไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเยอะก็มัดไว้อยู่แล้วครับ สปิวไม่ตาย ไม่รู้ว่าจะได้ตัวสักเท่าไหร่นะครับก็ ลองดูครับเผื่อปลาหมอเขาเห็นปลาหมอดีดน้ำ ก็เลยลองดู มันก็มีปลาหมอเข้าอยู่นะครับเหยื่อ แต่ มันจะกินเหยื่อเราหรือเปล่า อ้าวโดนครับโดน นะครับ ครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้ครับไซส์ไม่ใหญ่ ปลาหมอจ้อย เก็บครับเก็บ ตามเก็บกันต่อปลาหมอจ้อยก็เก็บ เกี่ยวชิ้นดูครับ อุ๊บโอ้ไม่ถึง ไม่มีน้ำหนักไปครับไม่มีน้ำหนัก อึ๊บ อ้าวโดนครับ อุ้ย หลุด โดนเลยครับ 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 อึ๊บ อ้าวโดนครับ โดน โดนครับ โดนอย่างนี้ โอ้โห มีแต่ปลาหมอครับ ลงเป็นกิน ลงเป็นกินครับ น้ำตื้นๆครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวโตหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ก็ มีปลานี่อยู่นะครับ มีปลาตะเพียนตัวหนึ่งนะครับ ได้ปลาตะเพียนมาตัวหนึ่ง ดูครับ มีเม็ดมางมกินครับ ไม่แน่ใจว่าปลาหมอหรือปลาอะไร ลงไปตอดครับ โอ้โห ลอย ปลาหมอบิน <laughs> ปลาหมอบินครับ นี่ครับ ปลาหมอบิน ไซจ้อยครับ ไซจ้อยก็เก็บกันครับ นะครับ เกี่ยวชิ้นอย่างเดียว ลองดูครับ เกี่ยวชิ้นอย่างเดียว ลองครับ ลองวัดดู ถอนหน่อยๆ เฮ้ย ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ โอ้โห ปลาหมอเหมือนเดิม <laughs> ไม่ต้องลุ้นครับ แต่ตัวนี้โตหน่อย ดูครับ โตหน่อย เก็บเหมือนเดิม ดูครับ เจอคนบ้าแล้วครับ บ้าเยอครับ บ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ออกหมายมีเวลาออกหมายน้อยมากครับ ก็แทบไม่ได้ออกหมายเลยก็เลยหากินตามคลองเงี้ยครับ พอได้กับข้าวเย็น พอได้กับข้าวเย็นดูก่อนวันนี้จะได้มีตัวให้เห็นหรือเปล่ามีตัวโตไหม นอกจากปลาหมอแล้วเราจะมีปลาอะไรไหม น้ำตื้นๆ ทิปเอาโดนอีกแล้วครับปลาหมอครับ โหลงเป็นกินครับลงเป็นกินอย่างนี้ ลงเป็นกินอย่างนี้ก็เหนื่อยสิครับ ฮึบหูยหลุดหลุดหลุด หลุดครับหลุด ดู ปลาช่อนไล่ฮบลูกปลาครับ ฮึบเอาโดนครับโดน โดน มาครับก็ไซส์สวยอยู่ครับไซส์สวยอยู่ ไซส์ไม่โตแต่สวยอยู่ <laughs> สวยขนาดไหนถึงเรียกว่าสวยเอ้า เอ้าติดแล้วนี่วะโอ้ นึกว่าไม่โดน ติดแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ นี่ครับลงเป็นกินลงเป็นกินครับปลาหมอครับ ลงเป็นกิน ฮึบ เอ้าโดนครับตัวนี้โดน โอ้นึกว่าไม่โดน มาครับใสสวยอยู่ เก็บครับเก็บอย่างเงี้ยเก็บ ฮึบเอ้าโดนครับโดน นี่ครับ มาเรื่อยๆครับลงเป็นกินครับ แต่ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ ถ้าไซส์ทอด ทอดทั้งตัว ฮึบ ครับ ฮึบเอ้าโดนอยู่นี่ครับ โดนอยู่นี่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นี่ครับ ไซส์เดียวกันหมดเลย โดนครับอย่างนี้ โดน โดนครับโดน ยึบมาแล้วครับ มาลงเป็นกินเลยครับ ไม่ต้องบีบเหยื่อครับเกี่ยวติ่งอย่างเดียว นี่ครับเกี่ยวชิ้น เล็กๆครับ ต้องบีบเหยื่อแล้วครับเห็น ปลาหมอมันเข้า มันดีดน้ำโชว์แล้วไป ไปเลยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บแต่ตัวเล็กครับ มาครับตัวสวยอยู่ หย่อนเป็นโดน4 โมงไม่แน่ใจตอนนี้4 โมงเท่าไหร่แล้วครับมาถึงตอน4 โมง กว่า4 โมงหน่อยๆ ฮึบ ฮึบโดนครับโดน ตัวนี้ตัวเล็กไปครับ ตัวเล็กไปปล่อยก่อน ไม่ต้อง หุ้มเหยื่อแล้วครับรุ่นนี้ ฮึบอ้าวโดนครับโดน โดนครับไซส์นี้เก็บครับเก็บ ไซส์นี้เก็บ ครับ ก็ใกล้ๆแล้วนะครับมันจะได้ไม่ต้องเอื้อมเยอะ อึ๊บ อึ๊บ ฮึบ เอาโดนครับ มาแล้วครับ ไซส์เดิมนะครับ ไซส์เดียวกัน อึ๊บ เอาโดน โดนครับ ไซส์เดียวกัน ไซส์เดียวกันครับ หมอทั้งนั้นเลย หมอแบนครับ หมอนาครับ ถ้าไม่ได้เกี่ยว ถ้าไม่ได้บีบเหยื่อนะครับ มันจะ ลอยครับ พอมันลอยแล้วปลาเล็กมันจะกินไวกว่าครับ ตัวโตมันจะไม่ค่อยทัน เพราะถ้าเราเกี่ยวติ่งเฉยๆโยนลงไปปุ๊บ อึ๊บ อ้าวโดนนี่ครับ โดนนี่ครับ นะครับ มีแต่ไซส์นี้ครับ เพราะว่ามัน นะครับ ไซส์ นี้หมดเลย เพราะว่าไซส์ใหญ่มันลงไม่ทันครับ มันไม่ลงน้ำ ไซส์นี้จะรอโฉบอยู่ข้างบนครับ ดูครับ โดนแล้วครับ ลงถอน ไม่รู้จะเรียกว่าถอนหรือจมครับ <laughs> นี่ครับไม้ครับ ลงเป็นกินครับ ลงเป็นกิน ครับผมไม้นี้ก็คงพอแล้วครับ ก็ได้เวลาแล้ว น่าจะ5 โมงนะครับ 5 โมงกลับบ้านแล้ว ฮึบ โดนครับ ถอนตัวนี้ถอน พรวด ขึ้นมานะครับ ก็ไซส์เดียวกันหมดเลยครับ ไซส์จ้อยครับ ไม่มีไซส์ใหญ่ครับ โอเคครับ ก็ สมควรแก่เวลาละ ขออนุญาตเก็บของครับ น่าจะประมาณนี้วันนี้ ครับผมปลาก็ยังเห็นเข้าเหยื่ออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูผลงานของวันนี้ <laughs> ครับผมผลงานของวันนี้ก็จะ เนี่ยครับปลาหมอครับ ปลาหมอทั้งนั้นเลยครึ่งกระแปงแล้วก็มีตะเพียนตัวนึงครับตะเพียนไซส์นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ตัวหนึ่ง ดูครับตะเพียน ไซส์เป้งๆเลยตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปลาหมอครับไซส์ได้สักประมาณสัก โลกว่าหรือ2 โลได้อยู่ครับ รวมปลาตะเพียนก็ถือว่าโอเคครับกับข้าวมื้อนี้ นะครับ นะครับวันนี้ <laughs> ก็คงสมควรเก็บเวลาแค่นี้ครับ ก็ขอ ลาแค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามด้วยครับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับเป็นนี่เห็นนี่นะครับ ปลาหมอนวลครับ ยังดีดน้ำไม่เห็นอยู่ ครับผมก็ โอเคครับ สหายผมไปแล้วครับนู่นครับ ตายแล้วไปเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ของกลับบ้านครับ